สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไม้ออกดอกหนึ่งดอก เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นมานูก้าค่ะ หรือชื่ออื่นของเขาจะเรียกว่าทีทีก็ได้ แต่เป็นทีทีที่ไม่ใช่ทีทีต้นกำเนิดนะคะ เป็นทีทีที่ ความที่เขาเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นคล้ายทีทีแต่อ่อนละมุนกว่าก็เลยได้ชื่อว่าทีทีอีกเหมือนกัน ต้นมานูก้านี้ถือเป็นไม้ต่างประเทศนะคะ นานๆเราก็จะเอาไม้ต่างประเทศมาให้ดูสักทีหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่ทางร้านน่ะจะปลูกไม้ในประเทศ ไม่ใช่แปลว่าของในประเทศ ดีหรือไม่ดีกว่าของต่างประเทศ แต่ประเด็นก็คือประเทศใครก็ควรจะส่งเสริม สิ่งที่มีอยู่ในประเทศตัวเอง เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ส่งเสริมสิ่ง ที่มีดีในประเทศของเขานะคะ และถ้าเราไม่ส่งเสริมสิ่งที่มีดีในประเทศเรา ใครจะมาส่งเสริม แต่วันนี้ ก็ขอข้ามประเทศไปที่ประเทศออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ เพราะว่าก็มีไม้ตัวนี้เป็น ไม้ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ คือนอกจากเราจะมีความหลากหลายทางชีวภาพทั้งเรื่องของพืชและสัตว์ มีภูมิประเทศที่มีความเหมาะสมในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต สิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้ต่างประเทศที่สามารถเอามาพัฒนา ให้เพิ่มมูลค่าในเมืองไทยได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรอีก อย่างหนึ่งนะคะ ต้นมานูก้าเนี่ย ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ คำว่ามานูก้าเป็นภาษานิวซีแลนด์ของชนเผ่าเมารีนะคะ เขาสามารถสูงได้ถึง 3 เมตร ต้นเนี้ย น่าจะสูงประมาณฟุตกว่า แต่ คิดว่าคงเป็นไม้กิ่งชำเขาก็เลยสามารถที่จะ ติดดอกได้ตั้งแต่ ต้นเล็กนิดเดียว แล้วก็น่าจะกำลังมีปุ่มดอกเกิดขึ้น คงจะทยอยออกดอกเรื่อยๆ แต่ด้วยความเห่อค่ะ ตุ่มแรกขึ้นชั้นเอาเลย <laughs> เพราะว่าคิดไม่ถึงว่าต้นเล็กๆของเขาก็ จะออกดอกได้นะคะ ด้วยความเห่อจัดเลย ทำไมต้องมานูก้า มันน่าสนใจตรงที่ว่า มานูก้าเนี่ย เมื่อกลายเป็นน้ำผึ้ง คือผึ้งที่ตอมเกสรดอกมานูก้า 100% นะคะ น้ำผึ้งมานูก้าถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลก น่าสนใจตรงนี้ และจะดีกว่า ถ้าน้ำผึ้งมานูก้านี้สามารถผลิตได้ในประเทศไทย ลอง search คำว่าน้ำผึ้งมานูก้านะคะ ราคาแพงมาก ขวดเล็กๆอ่ะ 1,000 กว่าบาท ซึ่งก็ถือว่ามีมูลค่า เขาบอกว่าน้ำผึ้งจากมานูก้าเนี่ยดีกว่าน้ำผึ้งปกติ 4 เท่าทั้งในแง่ของการ แอนตี้แบคทีเรียก็คือการต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็ antioxidant หรือต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ถามว่าเราจำเป็นที่ จะต้องไปซื้อของแพงขนาดนั้นมาไหม มากินมาใช้ไหม ไม่จำเป็นนะคะ น้ำผึ้งไทยอ่ะก็ดีมาก เพียงแต่ว่า ถ้าในมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คนเขาฮิตกัน เรามีปลูกมีขายไว้ มันก็ไม่เสียหลายอะไรเนาะ ก็ถือเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่ง นอกจากที่ดอกของเขานะคะ จะสามารถที่จะไปผลิตเป็นน้ำผึ้งมานูก้าได้แล้ว ทุกส่วนของพืชชนิดเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นใบของเขานะคะ ใบของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะเล็กๆเรียวๆคล้ายกับใบของสนเนาะ แต่จะแบนกว่า ใบของเขาก็เอามาทำเป็นชาได้นะคะ มีน้ำมันหอมระเหย สามารถสกัดและใช้ประโยชน์ได้ อย่างที่บอกแล้วว่ากลิ่นจะคล้ายคลึงกับทีทีแต่ให้ความเบาบาง แล้วก็สดชื่นกว่า เขาก็ยังนิยมใช้ใบชามาชงดื่ม ใช้ได้ทั้งใบสดและใบตากแห้งนะคะ จะช่วยเรื่องของความผ่อนคลาย ดอกนะคะ สามารถผลิตเป็นน้ำผึ้งมานูก้าได้ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ลดความรุนแรงของภาวะนอนไม่หลับ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น แล้วก็ดอกยังเอามา ชงเป็นชาได้อีกด้วยนะคะ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาออกดอกตลอดทั้งปี ไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้แล้วออกดอกตลอดทั้งปีมันก็ได้ทั้งเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ ประโยชน์ใช้สอยด้วย เพราะว่าอะไรที่ออกดอกปีละครั้งมันก็เหนื่อยในการรอเนาะ แต่ถ้าเขาออกดอกทั้งปี แล้วดูสิทำท่าว่าจะดอกดกด้วย อยากจะบอกว่าต้นไม้ที่ร้านนี้ไม่มีคำว่าบำรุงด้วยปุ๋ยด้วยอะไรนะคะ แต่ให้เขาอยู่ในภาวะอิงอาศัย <laughs> เราชอบแบบนี้ แต่จริงๆมานูก้าเนี่ยชอบความแล้งกับอากาศเย็น นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญก็คือน้ำอาจจะไม่ต้องเยอะเกินไป ให้เขาได้อดน้ำบ้าง ไม่ต้องรดน้ำเยอะ ไม่แฉะ สามารถปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกลงดินก็ได้นะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก เขาระบุไว้ว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างช้า แต่ช้าก็ช่างไปเลยถ้าช้าออกดอก แต่เราว่าไม่ช้านะ เราว่าเราปลูกไม่นานนะ ถือว่าไวกว่าไม้อีกหลายๆต้นที่เราปลูกด้วยซ้ำไป สำหรับเราเราว่าไม่ช้าเนาะ ผลจะเป็นทรงกลมขนาดเล็กผิวเกลี้ยงและแตกได้เมื่อแก่จัด การขยายพันธุ์ของเขาก็คือขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ปักชำ ไม้อะไรที่ปักชำเนี่ยมันก็ถือว่าง่ายมากละ ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วไม่น่าละในท้องตลาดตอนนี้ต้นมานูก้าถึง ราคาค่อนข้างที่จะถูกมาก เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะสำหรับการที่จะเอาไปปลูก ในจำนวนเยอะๆนะคะ ลอง search ดูใน Shopee Lazada ตามเว็บไซต์ทั่วไป หรือแม้กระทั่ง ตลาดต้นไม้ใกล้ๆบ้านคุณค่ะ ลองดูเห็นใบลักษณะนี้ต้นลักษณะนี้ แต่ว่าสายพันธุ์ที่มีอยู่นี้จะเป็น อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เข้ามาในช่วงแรกๆของ ประเทศไทย ซึ่ง เขาเรียกว่ามานูก้าดอกขาว ดอกของเขาจะเป็นกลีบชั้นเดียวสีขาว มีสีชมพูและเลือปนเล็กน้อย ต้องขออภัย กล้องอาจจะดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็พยายาม ชนิดที่สองน่ะ จะเป็นมานูก้าที่มีดอกสีแดงสด มีทั้งดอกชั้นเดียวแล้วก็ดอกซ้อน ชนิดที่3จะคล้ายคลึงกับดอกแดง แต่กลีบจะเป็นโทนสีแดงผสมชมพู แล้วกลีบดอกก็ซ้อนกันหลายชั้น แล้วก็แตกเป็นกระจุกมากกว่า แล้วก็มีพันธุ์ปิดเสร็จ จะเป็นพันธุ์ที่หายาก มีดอกสีชมพูหวานกลางดอกเป็นชมพูอมดอกแดง กลีบดอกชั้นเดียวแล้วแตกออกเป็นกลุ่ม ใบจะต่างจากพันธุ์อื่นชัดเจน เพราะมีขนาดใหญ่กว่า และมีลูกทรงที่อ้วนป้อมมากกว่า ก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ว่าจะเอาสายพันธุ์ที่ มีอยู่ทั่วไปก็คือสายพันธุ์ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ หรือว่าจะสะสมทุกๆสายพันธุ์ มันก็น่าสนใจดี แล้วก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายในประเทศไทย และสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้วันนี้ก็เลยจะเอามาแนะนำเรื่องของต้นมานูก้า ซึ่งให้ผลผลิตเป็นน้ำผึ้งมานูก้า ซึ่งถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลก วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของต้นมานูก้าแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ